นักเรียนหญิงหนัก สี่สิบเก้า กิโล โดนล้อว่าอ้วนเกิน ลดน้ำหนักผอมติดกระดูกในครึ่งปี สุดท้ายเดินไม่ได้ เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวอุทาหรณ์สำหรับคนลดน้ำหนัก โดยนักเรียนหญิงวัย สิบหก ปี อาศัยอยู่ในเมืองเหวินโจว มณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน ถูกเพื่อนหัวเราะเยาะเรียกว่าอ้วน นอกจากนี้เธอยังได้รับอิทธิพลจากความสวยงามที่ผิดเพี้ยนบนอินเทอร์เน็ต ทำให้เธอมุ่งลดน้ำหนักถึง สิบสี่ กิโลกรัม ภายในเวลาเพียงแค่ครึ่งปี สุดท้ายต้องหามส่งโรงพยาบาล เนื่องจากอาการเบื่ออาหารส่งผลรุนแรงต่อสุขภาพ ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่า นักเรียนหญิงเล่าว่าเธอเคยสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร หนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม เธอไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองอ้วนเลย แต่หลังจากถูกคนอื่นล้อว่าอ้วน เธอตัดสินใจลดน้ำหนักเนื่องจากความคิดเห็นของผู้อื่น และการแสวงหาความผอมที่ไม่สมจริงบนโซเชียลมีเดีย เธอกล่าวว่าฉันได้รับผลกระทบจากความสวย